สวัสดีสมาชิกช่องเพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้มีงานมาฝากกันจาก Manpower ครับ Subcontract Manpower นะครับ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตไปประจำที่บริษัทซิเลติก้าประเทศไทยจำกัดนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีครับ ค่าแรงวันละ 336 บาทต่อวันนะครับ เบี้ยขยัน 500 600 700 บาทต่อเดือน ค่ากะเช้า 30 บาท ค่ากะดึก 50 บาท มีรถรับส่งฟรีหลายสายนะครับ คุณสมบัติของผู้สมัครครับ เพศชายหรือหญิงอายุ 18 ถึง 35 ปี วุฒิม.3 ขึ้นไป ถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าข้อความแล้วก็ตัวหนังสืออาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่าทางบริษัทเขาทำมาแบบนี้นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพูดให้ฟังตรงนี้นะครับ คุณก็ฟังเสียงตามกันแล้วกันนะฮะ คุณสมบัติอีกครั้งนะครับ เพศชายหรือหญิงอายุ 18 ถึง 35 ปี วุฒิม.3 ขึ้นไปนะครับ เพศชายต้องผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วหรือเรียนรอดอนะครับ ไม่มีรอยสักนอกร่มผ้าและไม่เคยต้องโทษคดีครับ สนใจติดต่อสอบถามที่พี่เล็กครับ 0815782110 แล้วก็พี่แมวนะครับ 082 471 8996 ลองติดต่อไปนะครับ ถ้าใครสนใจงานนี้ ขอทุกท่านได้งานด้วย แล้วก็ฝากกดติดตามนะ <laughs> ผมรีบด้วย รีบจะให้จบไวๆ จะได้ไปดูคลิปต่อ เราจะลงให้ 2 คลิปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาทีละเรื่อง ฝากกดติดตามก่อนเลย กดติดตามคือ เวลาที่เราลงคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราลงวันละ 2 คลิปนะครับ คลิปตอนเช้าก็คือก่อน 7 โมงเช้า 1 คลิปนะครับ แล้วก็คลิปตอนเที่ยงคือก่อน 11 โมงนะครับ ก่อน 11 โมงเช้าอีก 1 คลิปนะฮะ2ที่คลอง 2 คลิปต่อวัน แล้วก็ ช่องของเราอัปเดตงานเฉพาะชลบุรีและระยองเท่านั้น วันนั้นมีสมาชิกนะครับ อยากให้หางานที่กรุงเทพให้ อยากให้หางานที่นนทบุรีให้ อยากให้หางานที่ปราจีนให้นะครับ ที่เห็น 3 จังหวัดต้องขออนุญาตตอบตรงนี้เลยนะครับ ว่าเบื้องต้นเนี่ยช่องของเราหางานเฉพาะชลบุรีและระยองเท่านั้น ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากติดตามช่องด้วย สวัสดีครับ